สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็จะทดสอบการลับมีดอเนกประสงค์เล่มนี้นะครับ เป็นมีดไทยนะครับช่างของไทยเรา ยี่ห้ออะไรนะครับบอกยี่ห้อก็ได้นะครับ เป็นของนิวลุกนะครับ นิวลุก ช่างน่าจะอยู่แถว จังหวัดอ่างทองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นมีดอเนกประสงค์ที่ใช้ในบ้านเรานะครับเข้าสวน ใช้ในบ้านเข้าสวนตัดฟืนตัดอะไรได้นะครับมีดประเภทนี้ เป็นมีดที่ขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็ ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับ สำหรับหินที่จะใช้ในการทดสอบในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นหินตราห้าเสือนะครับ ผมจะตั้งคมตราห้าเสือนะครับตั้งคมด้วยหินตราห้าเสือก้อน ที่เป็นกล่อง สีดำนะครับเป็นกล่องที่ เดี๋ยวนะครับผมจะให้ดูกล่อง เป็นกล่องที่เป็นพลาสติกสีดำ นะครับ กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องพลาสติกสีดำ นะครับ ความละเอียดของหินก็หน้าหยาบก็ด้านหยาบก็หนึ่งร้อยยี่สิบ เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบด้านละเอียดก็สองร้อยสี่สิบนะครับ หลังจากผมตั้งคมด้วยเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับซึ่งเป็นด้านหยาบแล้วผมก็จะรับต่อด้วยเบอร์สองร้อยสี่สิบคือด้านละเอียดของหิน ห้าเสือก้อน สีดำนะครับกล่องสีดำ แล้วก็จะรับต่อด้วย ของห้าเสือเช่นเดียวกันนะครับเป็นหิน เบอร์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเป็นหินที่เขาบอกว่าเป็นหินผสมที่ผสมด้วยหินธรรมชาติ นะครับผสมหินธรรมชาติ ก็เป็นเบอร์ละเอียดของตราห้าเสือนะครับก้อนนี้ก็ตอนนี้ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทสามร้อยหรือสี่ร้อยประมาณนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปเช็คดูนะครับใน เว็บของ เอส แอล Carborundum นะครับที่ผลิตหินตราห้าเสือมา อันดับแรกเพื่อการลับมีดนะครับเราควรจะมีหินมากกว่าหนึ่งก้อนคือต้องตั้งคมก่อนเพราะว่า ถ้าหากว่ามีดของเราที่มีความสึกมากๆนะครับมันคมมันเสียเยอะๆนะครับเราต้องตั้งคมใหม่ด้วยหินที่หยาบๆก่อนก็ประมาณเบอร์สักร้อยถึงสี่ร้อยประมาณนี้นะครับ ผมก็จะใช้ ก้อนนี้ตั้งคมก่อนเพื่อจะให้ง่าย ต่อการลับข้อต่อไปที่จริงผมจะทดสอบก้อนนี้นะครับ ก้อน หนึ่งพันสองร้อย ปิด นะครับทดสอบว่าถ้าหากว่าแต่ก่อนผมรับด้วย มีดที่เป็นมีดครัวนะครับมันก็จะ เป็นอารมณ์ในการลับอีกแบบหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะลับมีดอเนกประสงค์แบบนี้นะครับจะเป็นแบบไหน อันดับแรกตั้งคมนะครับตั้งคมมีดก่อนด้วยด้านหยาบ อันนี้จะเป็นด้านหยาบของห้าเสือกล่องดำนะครับ ก็ก่อนที่เราจะลับนะครับ หินที่ผลิตจากพวกซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับ หรือ green silicon carbide ก่อนที่เราจะลับเราต้องแช่น้ำก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมี มวลของมันจะมีอากาศอยู่ข้างในนะครับ เราต้องแช่น้ำให้มันดูดซับน้ำเข้าไประดับหนึ่งก่อน แล้วค่อยเอามาลับนะครับ อันนี้เป็นการตั้งคมนะครับ โคลนค่อนข้างจะ ไม่เยอะนะครับ โคลนไม่เยอะ หินที่มันมีความแข็งมากๆ มันจะโคลนไม่ค่อยเยอะ เวลาที่เราลับเราก็ออกแรงนิดนึงนะครับ ด้านหยาบนี้ถือว่าเป็นด้านที่สำคัญนะครับในการตั้งคมมีดเพราะว่าเวลาที่เราลับมีดเราควรจะลับด้วยด้านหยาบก่อน เพื่อเซตคมให้ได้คมตามที่ต้องการก่อนนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้แล้ว มีดแต่ละเล่มนะครับก็จะใช้เวลาที่แตกต่างกันเพราะว่า เล่มนี้นี่คมของผมเซตไว้ค่อนข้างจะดีอยู่แล้ว เวลามาตั้งคมใหม่ก็จะตั้งแป๊บเดียวนะครับ ลองดูซิว่าคมที่ได้ จากด้านหยาบ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับรอยของ ของของมีดที่เกิดจากการลับ นะครับ ต่อไปผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นด้านละเอียดของหินกล่องสีดำนะครับซึ่งจะมีความละเอียดอยู่ที่สองร้อยสี่สิบกริตนะครับ ด้านละเอียดนี้ก็ถือว่ายังเป็นด้านของหินค่อนข้างจะหยาบอยู่เพราะว่าประมาณสี่ร้อย ลงมานะครับ ร้อยถึงสี่ร้อยนี้ก็ถือว่าเป็นหินหยาบ ถือว่าเป็นหินแรกในการตั้งคมนะครับ ตอนนี้ได้คมตามระดับของ สองร้อยสี่สิบ กริดแล้วนะครับ คือถ้าเราไม่รับต่อด้วยหินก้อนอื่นเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยในความละเอียดประมาณนี้ นะครับสำหรับมีดอเนกประสงค์ นะครับ อันนี้คือความคมที่ สองร้อยสี่สิบ กริด ถามว่า สองร้อยสี่สิบ กริดนี่กรีดกระดาษได้หรือยังนะครับ บางทีก็กรีดได้นะครับ บางทีก็กรีดได้บางทีก็อาจจะมีการติดติด อยู่ตรง เกสรคมบ้างนะครับ ติดตามเกสรคมบ้าง เดี๋ยวผมลองกรีดกระดาษให้ดูนะครับว่า จะสามารถกรีดได้ไหม สองร้อยสี่สิบกริดนะครับ ลมมันพัดเดี๋ยวผมปิดพัดลมแป๊บนึง ดูสองร้อยสี่สิบกริดนะครับ กรีดได้แต่ว่าก็ยังติดยังสักๆอยู่ นะครับยังสักๆอยู่ นะครับกรีดได้นะครับ นะครับกรีดได้ เพราะว่าความละเอียดประมาณนี้คมของมีดมันยังมี ความสักๆอยู่นะครับอยู่ที่ปลายคม แต่ถ้าเราไปเช็ดด้วยหนังสะบัดมีดก็จะคมก็จะเนียนมากยิ่งขึ้น ต่อไปผมจะต่อด้วย เบอร์ หนึ่งพันสองร้อย ก้อนนี้นะครับ เป็นของห้าเสือเช่นเดียวกัน ตรงนี้ค่อนข้างจะ เป็นหินที่ หนึ่งพันสองร้อย กริดนี่จะ เขาบอกว่าเป็นหินที่มีส่วนผสมของหินธรรมชาตินะครับมันก็จะ มีความแน่นนะครับ เราแช่น้ำไม่ต้องแช่นานก็ได้ก้อนนี้นะครับเพราะว่าจะซึมน้ำไม่เยอะเหมือนกับพวกซิลิคอนคาร์ไบด์ มันจะมีเม็ดกรวดนะครับที่หลุดออกมา ลองดูเห็นไหม นี่ครับที่มันหลุดติดมือผมออกมา เพราะว่าในการ คัดสรรของวัตถุดิบนะครับอาจจะได้หินที่ยัง ความละเอียดยังไม่ ยังไม่เท่ากันนะครับ มันจะมีเม็ดกรวดที่มัน หลุดออกมาบ้าง แต่ถ้าหากว่าถามว่าถ้าไม่คำนึงถึงเม็ดกรวดที่มันหลุดออกมานะครับ ถามว่ามันกินเหล็กดีไหมมันก็กินเหล็กได้ดีนะครับก้อนนี้ นะมันกินเหล็กได้ดีอยู่ แล้วก็ขัดคมมีด ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ข้อเสียที่ผมว่านี่ก็คือมันจะมี ก้อนกรวดที่หลุดออกมานะครับนี่เวลาที่มันหลุดออกมาเราจะเห็นเป็นก้อน เป็นเม็ดกรวด นะครับ เพราะบางทีมันอาจทำให้คมมีดของเรามีปัญหาได้ นะครับ เม็ดกรวดที่มันหลุดออกมาจากหินนะครับอันนี้คือเม็ดกรวดที่ สามารถมองเห็นไหม อยู่ปลายนิ้ว แต่คุณภาพในการกินเหล็กก็กินเหล็กได้ดี นะครับขัดคมมีดได้ สวยงามขึ้นนะครับจากที่เรารับด้วยก้อน ก้อนนี้นะครับ รับด้วยหินซิลิคอนคาร์ไบด์ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยทับร้อย ร้อยยี่สิบทับสองร้อยสี่สิบนะครับ มันก็จะมีดของเราก็จะมีลายที่เป็นแบบรอยของหิน ถ้าหากว่าเรามารับด้วยก้อนที่ละเอียดขึ้นมานะครับเช่นก้อนพวกนี้นะครับมันก็จะขัดคมมีดให้ของเรา ให้ ดูสวยงามมากขึ้น โอเค น่าจะได้แล้ว หินสามารถให้คมมีดดีขึ้นนะครับ แล้วก็คมสวยงามขึ้นนะครับ คมมีดก็สวยงามขึ้น มีดมีความคมมากขึ้น แต่ว่าข้อเสียที่ที่ผมเจอทุกครั้งที่ลับนะครับ ก็คือมันจะมีก้อนกรวดหลุดออกมา เวลาที่เรามือไปลูบๆเราจะเราจะเจอนะครับ ว่ามันมีก้อนกรวดหลุดออกมา หรืออาจจะเป็นเฉพาะก้อนนี้ก็ได้นะครับ ก้อนอื่นนะครับ อาจจะ อาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ ลับเสร็จแล้วก็จะได้คมประมาณนี้ เดี๋ยวลอง ลองกรีดกระดาษดูนิดนึงกรีดกระดาษได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ยังไม่ ยังไม่ลื่นเท่าไหร่ แต่จะให้ดีนะครับ ถ้าเราไม่มีหินที่ละเอียดมากไปกว่านี้แล้ว เราก็จะใช้ หนังสะบัดมีดนะครับ ในการเก็บเกสรคมอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวลองดูนะครับ หลังจากเช็ดด้วยหนังสวัสดมีดแผ่นนี้นะครับ นะครับ มันจะสามารถเก็บอ่านี่มันเปียกนะครับ ตรงนี้โดนน้ำมันสามารถที่จะกรีดได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าที่เรารับจบจากหินนะครับ มีดของเรายังมีเกสรคมที่ติดอยู่ปลายคมมีดอยู่ นะครับ ถ้าเราเก็บเกสรคมได้ มันก็จะ ทำให้การกรีดนะครับ ได้เนียนมากยิ่งขึ้น อันนี้คือ คมมีดที่ได้นะครับ โอเคครับสำหรับการลับด้วยหินสองก้อนซึ่งเป็นของตราห้าเสือนะครับ ก็คือ ก้อนแรกนะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบทับสองร้อยสี่สิบ กล่องสีดำนะครับซิลิคอนคาร์ไบด์ อีกก้อนหนึ่งก็จะเป็นหิน หนึ่งพันสองร้อยกริด ซึ่งมีส่วนผสมของหินธรรมชาตินะครับ ก็จะรับได้ทำให้มีดคมมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ